สวัสดีครับ พบกับรถสวยคุณภาพดี วันนี้แนะนำรถ Honda Civic รุ่น Minor Change ไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้ว รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รถบ้านสภาพดี เดี๋ยวชมภายในกันครับ ออปชั่นครบครบ Airbag เอ บี เอส Airbag คู่หน้า เบาะผ้ากำมะหยี่ สภาพดี ตัวรถจะเป็นปี สองพันเก้า ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษนะครับ เครื่องยนต์ พันแปด ไอ วี Tech ไฟท้ายใหม่ เงื่อนไขพิเศษ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาท แอร์แบ็กคู่หน้า เกียร์ออโต้ กุญแจรีโมทแล้ว สำหรับลูกค้าที่มีเครดิต อันนี้ก็สบายสบาย จัดได้เต็ม ส่วนใครที่ไม่มีเครดิต อาจจะใช้เงินดาวน์นิดหน่อยปรึกษาเราได้ ออกรถได้ทุกอาชีพ พบกับรถคันหน้า เป็นรุ่นอะไรราคาพิเศษ ไว้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ